วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนะคะวิธีการอ่านบทสนทนาต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนนะคะ ฝึกพูดกันเป็นคู่นะคะเริ่มจากประโยคแรกเลยค่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ What time is it? What time is it? It's 4 o'clock. It's 4 o'clock. Great. Great. It's time to go home. Great. It's time to go home. What are you going? What are you going? Again ค่ะ What are you going? What are you going to do? To do after school? School. What are you going to do after school? นะคะ What are you going to do after school? I'm going to play. I'm going to play computer games. Computer games. What about you? What about you? ตั้งแต่แรกนะคะ I'm going to play computer games. What about you? I'm going to watch cartoon. Watch cartoon. เต็มประโยคนะคะ I'm going to watch cartoon. I'm going to watch cartoon. จบแล้วค่ะ มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวครูจะอ่านแบบเต็มรูปแบบให้นักเรียนฟังนะคะ What time is it? It's 4 o'clock. Great! It's time to go home. What are you going to do after school?
I'm going to play computer game. What about you? I'm going to watch cartoon. จบแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ นักเรียนก็ไปฝึกไปแบ่งกันเอาเองนะคะ ว่าใครจะเป็นฝั่งผู้ชาย ใครจะเป็นฝั่งผู้หญิงเนาะแล้วเดี๋ยวมาสอบพูดกันตอนเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนนะคะคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะเห็นเด็กๆเห็นหัวข้อใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า after school after school คืออะไรคะ หลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่า activities activities นะคะคำนี้แปลว่ากิจกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นรวมกันนะคะ ในหัวข้อนี้คำศัพท์ในหมวดนี้ก็คือ กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ มีอะไรบ้างมาทวนพร้อมกันค่ะ Watch cartoon, watch cartoons. Play with toys, play with toys. Play computer games, play computer games. Listen to music, listen to music. Read a comic, read a comic. Do homework, do homework. มาทวนกันค่ะ ความหมายของแต่ละอันนะคะ watch cartoon ก็คืออะไรคะ ดูการ์ตูนใช่ไหมคะ play with toy ก็คือเล่นของเล่นกับของเล่นนะคะ หรือแปลสั้นๆว่าเล่นของเล่นก็ได้เนาะ ต่อไปค่ะ play computer games ก็คือเล่นอะไรเอ่ย เกมคอมพิวเตอร์นะคะ listen to music, listen to music ก็คืออะไรคะ ฟังเพลงเนาะ Read a comic, read a comic ก็คือ comic คือหนังสือการ์ตูนใช่ไหมคะ read คืออ่าน เพราะฉะนั้นรวมกันคืออ่านหนังสือการ์ตูน Do homework, do homework do คือทำนะคะ homework ก็คือการบ้าน รวมกันคือทำการบ้านนะคะ ในหน้านี้นะคะเป็นการรวมกันทั้งหมดทุกรูปแบบประโยคเลยค่ะ ที่เราได้เรียนมานะคะ Q ตัวนี้นะคะ อันนี้อ่านว่า questions นะคะ question ก็คือคำถามนะคะ ส่วน answer ก็คือคำตอบนะคะเด็กๆพูดกันค่ะ questions, answer, question, Answer นะคะ question คือคำถาม ประโยคคำถามนะคะ ที่เราเรียนไปมีอะไรบ้าง อ่ะ ดูจากประโยคแรกค่ะ What are you going to do after school? What are you going to do after school? นะคะ เวลาตอบนะคะ เขาถามว่าคุณนะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไร หลังเลิกเรียนนะคะ เวลาตอบนะคะ answer ตอบว่าไง am ถาม you ตอบ I ใช่ไหมคะ I am นะคะ I am หรืออ่านสั้นๆว่า am นะคะ am ในที่นี้คือ am นั่นเองนะคะ อ่านสั้นๆว่า am am อะไร am going to นะคะ ฉันตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะ เด็กๆเห็นตัวหนังสือไหมคะ มันเป็นสีออกม่วงๆใช่ไหมคะคำว่า after school activity ก็คือมาจากคำศัพท์ตรงไหนคะ จากในหัวข้อกลมๆสีแดงๆนี่เองเนาะ ให้เรียนนะคะ เอาคำศัพท์ในหมวดตรงนี้นะคะ มาใส่นะคะ เช่น สมมติบอกว่าเขาถามว่า What are you going to do after school? นักเรียนตั้งใจที่ทำอะไรหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ เวลาตอบสมมตินักเรียนต้องการตอบว่าดูการ์ตูน นักเรียนก็ตอบว่าอะไรคะ am going to watch cartoon โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ นอกจากถามถึง you แล้วนะคะ เราก็มีการถามถึง he และ she ค่ะ เรามาออกเสียงพร้อมกันค่ะ What is he? What is he going to do? Going to do after school? After school นะคะ What is he? He คือเขาใช่ไหมเขาเรียนผู้หญิงผู้ชายคะ เขาผู้ชายถูกไหมถามว่าเขาผู้ชายนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะทำอะไรหลังเลิกเรียนนะคะ ถ้าสมมติแต่ในรูปภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนั้นกำลังคิดว่า เอ๊ะเย็นนี้นะ ฉันจะไปเล่นของเล่น เด็กๆจะตอบว่าไงคะ He's going to play with toys แบบนี้ก็ได้ค่ะ play with toy ไปเลยนะคะ หรือเราจะใส่คำว่า his ลงไปก็ได้ค่ะ H I S his นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ play with his toy แบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มเติมไปไม่เป็นการชี้เฉพาะเฉยๆว่าเล่นกับของเล่นของใครนะคะ ของเขานั่นเอง หรือค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงบ้างนะคะ เราก็จะต้องถามว่าอะไรคะ What is she Going to do after school? อีกรอบหนึ่งค่ะ What is she going to do after school? เวลาตอบใช่ไหมคะ ถาม she ตอบ he ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ ถาม she ตอบ she เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า she's going to อ่ะทำไปดี เช่น เธอตั้งใจที่จะไปอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ อ่านหนังสือการ์ตูนคือคำไหนเอ่ย Read a comic นั่นเอง เราก็เอาคำว่า read a comic ไปใส่เลยค่ะ ก็เป็น she's going to read a comic นะคะ read a comic คือตัวนี้เนาะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนประโยคนี้กันค่ะ ประโยคนี้นะคะออกเสียงเหมือนกันค่ะ Are you going to Are you going to นะคะ แปลว่าคุณตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ใช่หรือไม่นะคะ เช่น สมมติว่าคุณตั้งใจที่จะฟังเพลงใช่ไหม ก็บอกว่า Are you going to listen to music นะคะ Are you going to listen to music? ถ้าเรียนตอบว่าใช่ก็ต้องตอบว่า Yes, I am. Yes, I am. ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ No, I'm not. No, I'm not นะคะ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงนะคะ นะคะ เป็นการยกตัวอย่างเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้จากถาม you ใช่ไหมคะ ถาม you เหมือนเดิม ถาม you ตอบ I นะคะ are you นะคะ เปลี่ยนเป็น I am นะ I ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะ Is he going to เขาเด็กผู้ชายคนนี้ตั้งใจที่จะทำอะไรดี เช่น เด็กผู้ชายนี้ตั้งใจที่จะทำการบ้านใช่ไหม จะถามว่าอะไรคะ Is he going to do homework? เราเพิ่มคำว่า his ไปนิดนึงนะคะ Is he going to do his homework นะคะ ใส่คำว่า his h i s his แปลว่าของเขาเนาะ ถ้าเป็นของเธอ เราจะใช้คำว่าอะไรคะ Is she going to do her homework นะคะ her homework ก็คือ h e r her นะคะ ใส่คำว่า her หน้า homework นะคะ h e r her แบบนี้นะ her แบบนี้นะคะ h e r her เวลาตอบนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ถามใครก็ให้ตอบตัวนั้นเนาะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she นะคะคำตอบมีด้วยกัน 2 แบบค่ะ ตอบว่า yes เช่น yes he is กับ no he isn't คำนี้อ่านว่า isn't นะคะ ออกเสียงพร้อมกัน isn't Isn't อ่ะถ้าสมมติเป็น she บ้าง No, she isn't. No, she isn't. ถ้าเป็น he ก็เป็น No, he isn't โอเคไหมคะ No, he isn't อีกรอบนึงค่ะ Yes, he is. No, he isn't. ต่อไป she บ้างค่ะ Yes, she is. No, she isn't จบแล้วนะคะ บทเรียนของเราที่เราเรียนไปทั้งหมดนะคะ เนื้อหาที่คุณครูจะสอบก็คือเอาประโยคเหล่านี้นั่นแหละค่ะ ไปถามนักเรียนนะคะ ในหน้านี้นะคะ หน้า 113 นะคะ คุณครูจะให้เรียนนะคะ ฝึกถามตอบกับเพื่อนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดเรียนมาเจอกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนเลือกถามใครก็ได้ค่ะ หรือถ้านักเรียนอยากถามเพื่อนจริงๆนะคะ ก็โทรไลน์ไปถามเพื่อนเนาะอ่ะประโยคที่เราจะมาฝึกพูดวันนี้นะคะ คือประโยคในช่องสีออกม่วงๆอันนี้นะคะอ่ะเรามาออกเสียงพร้อมกันค่ะ Are you going to Are you going to นะคะอ่ะทีนี้นะคะ ช่องว่างตรงนี้ทำยังไงนะคะ ช่องนี้ตรงคือให้นักเรียนนะคะ เอาชื่อกิจกรรมนะafter school activity มาใส่นะคะ กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ ที่มี 6 คำที่เราเรียนไปแหละนะคะ เอามาใส่ตรงนี้นะคะ อย่างเช่น คุณตั้งใจที่จะเล่นกับของเล่นของคุณใช่ไหม ก็ต้องถามอะไรคะ Are you going to play with toys after school? ถ้าเรียนตอบว่าใช่นักเรียนก็ตอบว่า Yes, I am นะคะ ถ้าไม่ก็ตอบว่า No, I'm not นะคะ ตอบช่องไหน เพื่อนตอบช่องไหนก็ติ๊กช่องนั้น อย่างเช่นสมมติหนูมีเพื่อนชื่ออะไรดี ชื่อโนรานะคะอ่ะหนูชื่อตัวหนูเองเนี่ยชื่อคิรินนะ คิรินถามโนราว่า Are you going to watch cartoon after school? Watch cartoon after school? โนราตอบว่า Yes, I am หนูก็ติ๊กลงไปในช่องนี้แค่นั้นเองค่ะ ถ้าโนราตอบว่า No, I'm not หนูก็ติ๊กในช่องนี้นะคะ ภารกิจของเรามีแค่นี้นักเรียนทำทั้ง 6 คำดูนะคะ ถามใครก็ได้ ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ถามพี่น้องคนไหนก็ได้นะ โอเค แล้วก็สอนเขาด้วยว่าวิธีการตอบนะ ให้เขาตอบว่า Yes, I am หรือ No, I'm not โอเคไหมคะ